<laughs> สรุปแล้วสาวจันอัดวิดีโอวันละคลิป คลิปละสามนาที <laughs> โอ้ยเนาะเงินมันก็เข้าหลายทางไหม <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบ โอ้ยไม่พูดหรอกข่าวลุงพลน่ะจันมาไม่พูดพี่น้อง ไม่ได้ไปติดตามไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง อืม แล้วอีกอย่างหนึ่ง จันมา ไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นยังไงแท้ๆนะ มีแต่เวลาขายของมีแต่เวลา ลงคลิปของตัวเองไหมจะให้พูดโอ้ย เอฟ ซี เนาะ จันมาบอกว่าเป็น <laughs> ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอาไปพูดแล้วมัน เอาเราเห็นแต่แต่แต่ รายได้เราน่ะมัน เนื้อความเขามันไม่ดีน่ะเออจันมาก็จะพูดแต่เรื่องจันมานี่แหละเออเราอยากคุยเลยเลยนะเรื่องลุงพลน่ะ <laughs> จันมาก็ มาขายออนไลน์เสร็จ ก็ขอบคุณ YouTube นะขอบคุณ YouTube ที่ทำให้จันมากล้าแสดงออก ขอบคุณ อาจารย์ทุกท่านเนาะที่เกี่ยวกับการสอน YouTube อะที่เราไปเสิร์ชดูน่ะ ทุกท่านให้ข้อมูล อย่างดีเลิศทุกท่านเนาะเออ นั่นแหละ ทีนี้ก็ได้วิธีทำมาหากินนะจันมานะ อุ้ยแอร์เย็น ได้วิธีทำมาหากินเสร็จแล้วก็ เราก็ทำไปได้ขายออนลงออนไลน์อะไรไปเนาะคือ ยุคนี้อ่ะถ้าเราอยู่อยู่กับที่แล้วก็ใช้ อ่าพื้นเพเดิมๆเราอะเนาะความคิดเดิมๆน่ะมันก็ไม่ได้ตังค์เด้พี่น้องเออเขาก้าวไปถึงไหนแล้วเรายังอยู่เดิมๆแล้วแล้วการสนับสนุนมันก็ไม่มีแล้วอะ อืมเราก็ต้องมาออกออนไลน์เนี่ยออนไลน์เนี่ย จะขายของออนไลน์จะขายเสื้อผ้าจะทำอะไรก็ตาม อืมจะทำอะไรก็ตามออกออนไลน์ให้หมดจะคุยกับเพื่อนก็ยังออนไลน์คุยกันใช่ไหมอืมจะขายเครื่องสำอางอยากขายผักขายส้มตำส้มตำเนาะใช่ไหม เออ ก็ต้องมาออกออนไลน์หมด เนี่ยก็ขี่รถไปทำงานดิ ขี่รถไปทำงาน ห้านาทีเอง จะแซงเขาก็แซงไม่ได้ <laughs> ห้านาที เดี๋ยวก็ถึงแล้ว กินข้าวอิ่มแม่โอ้ย สาวจันก็ออกมา เฟซบุ๊ก อ่าแบบ เดิมๆนี่แหละเออมาทักทายเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆหายไหม <laughs> กลัวเพื่อนๆหายอีกห้านาทีก็ถึงเวลาเข้าทำงานแล้วนี่ อีกห้านาทีก็ถึงเวลาจะมาเข้าทำงานวันนี้วันศุกร์ทำงานดับเบิลนะวันนี้ จันมาก็จะปิด ปิดร้านวันนี้น่ะเขาให้จันมาปิดร้านวันนี้ เออ เนาะยังไงจันมาก็จะอัดอีกทีหนึ่งนะเพราะว่า อีกห้านาทีไหมก็จะ ถึงร้านแล้วก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเอาแค่สามนาทีก่อน <laughs>